มาแล้วครับ ผลไม้ที่มีรสหวานแต่มากประโยชน์ บอกหวานไม่เป็นลม แล้วมาพบกับสมุนไพรที่มีความขมอันเป็นตำนานเดี๋ยวมาพบกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนี่ เห็นถืออะไร นี่ก็คือนะ อย่างที่บอกครับอย่างที่เกริ่นมาไว้ เมื่อตะกี้ว่า เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นไม้ผลไม้ที่สุดที่จะหวานแต่มากประโยชน์ครับ แล้วก็ สมุนไพรที่สุดจะขมเหมือนกันแต่เป็นยาอายุวัฒนะโอ้ยเดี๋ยวเป็นยังไงนะลองติดตามดูนะตอนนี้มา
โอเค
ดูต้นนี้ก่อนครับ ลักษณะใบอย่างนี้ครับ ใบอย่างนี้ต้นอย่างนี้นะ ต้นกล้าอย่างนี้อาจจะมองไม่ออกครับต้นหว้าครับโอ้ย
ว้าว
แม่โชคดีมากครับผมวันนี้เนี่ยทีมงานพรรคพวกนำมาให้นี่ถือว่าเป็นของขวัก ที่ชอบมากครับ ถือผมก็หาอยู่เหมือนกันนะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เมื่อสัก20 ปีที่ผ่านมานะครับแถวบ้านผมเนี่ย ถือว่ามี ไม่ถึงกับเยอะครับแต่หาได้ แต่หลังจาก20 ปีให้หลังเป็นไงครับ นะหลายสิ่งหลายอย่างครับมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ผมบอกครับ นะวิวัฒนาการแห่งวันเวลาโอ้ยนะทำให้พืชพันธุ์ สิ่งต่างๆก็หดหายไปเป็นธรรมดาครับ แต่เราก็เลยอยากจะอนุรักษ์หลายสิ่งหลายอย่างครับ มาดูครับต้นหว้า ลักษณะใบอย่างนี้ครับ ใบอย่างนี้นะมีลูกครับนะลูกเมล็ด แน่นอนครับหลายคน รู้จักแน่นอนครับแต่หาต้นดูยากนะครับ เป็นไงครับ นะบอกอะไรเบอร์รี่ พื้นบ้านโอ้ยนะ ต้นเบอร์รี่พื้นบ้านนี่ นะครับ ผลสุกครับ หวานอย่าบอกใครนะเป็นความหวานที่ไม่อันตรายครับสามารถทานได้นะ
ว้าว
เป็นความหวานที่มีประโยชน์นะครับ เป็นความหวานที่มีประโยชน์ แล้วก็ ลูกที่มันยังไม่ค่อยจะสุกนะมันก็จะมีรสฝาดๆนะฮะ ซึ่งไม่ใช่จะเป็นผลไม้อย่างเดียวนะยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ หลายสิ่งครับนะไม่ว่าจะเป็น ผลแก่สามารถที่จะรับประทานเป็นยาแค่บิดนะแค่ปวดท้องแค่บิดได้นะครับแค่ท้องร่วงที่ เป็นท้องร่วงที่ไม่ได้เกิดจาก เชื้อโรคนะครับ อาจจะนะหรือ เป็นการท้องร่วงที่เกิดจาก กินอะไรผิดสำแดงไปอะไรอย่างนี้ครับนะก็สามารถจะแก้ได้ นะครับ แล้วก็ ยังมีสิ่ง พวกเปลือกนะเปลือกของลำต้นอะไรอย่างนี้ครับนี่มันเป็นสรรพคุณทางยาครับอาจจะต้องใช้ข้อมูลเพิ่มเติมจาก ผู้รู้ นะแต่ที่ผมรู้มาคือ มันสามารถที่จะช่วยใบนะใบอ่อนของมันเนี่ยใบอ่อนของมันยอดอ่อนนะ มันก็จะ ตำเป็นปักจิ้ม กินกับลาบกินกับ พวกลาบพวกยำอะไรอย่างเนี้ยได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาที่ปลูกครับ สาเหตุก็เพราะว่า เขามีตรงพุ่มที่โต ตรงพุ่มเนี่ย แผ่ออกมานะฮะถือว่าเป็นตรงพุ่มโตมาก แล้วต้องหาที่ปลูกให้เหมาะสมครับ นะ แล้วใบเนี่ยจะหนานะครับคือตรงใบเรือนใบอ่ะเรือนพุ่มอ่ะมันจะหนามากครับนะแต่ต้องหาที่ปลูกให้ดีนะครับอ่ะถ้าเคยได้มานะก็หาที่ปลูกให้เหมาะสมนะ คือพวกเนี้ย พอเขาโตขึ้นนะเขาจะมีเรือนใบเรือนยอดเนี่ยที่แผ่กว้างออกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาที่ให้เหมาะสมนะครับ นี่ก็คือต้นหว้านะฉายาจากผมนะผมทั้งฉายาเป็นเขาเรียก เบอร์รี่พื้นถิ่นโอ้ยนะฮะว่ากันไปครับ ทีนี้ผมจะพาทุกท่านนะเห็นผลไม้หวานไปแล้วครับเป็นไง เดี๋ยวไปเจอสมุนไพรที่สุดยอดจะขม เป็นอะไรไปดูครับ เนี่ยครับถือว่าเป็นกิจวัตรนะพอหลังจากเสร็จภารกิจนะหลักๆก็เดินทางขึ้นกวนครับ ขึ้นไปหากล้าไม้ครับอย่างที่บอกนำมาปลูกที่พื้นราบ หากเจอของดีครับ ก็จะเก็บภาพมาฝากทุกท่าน เจกเช่นวันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูของดีครับอีกชนิดหนึ่งถือว่าเป็นของดีประจำกวนประจำป่านะครับเป็นอะไรมาดูครับผม บอกไว้เลยนะฮะ ว่าหากเจอ ต้นอย่างนี้นะมีลักษณะใบอย่างนี้ครับ ใบเป็นมันๆครับใบมันๆใบอย่างนี้ ต้นออกโทนสีนี้ เจอในสวนยงสวนยางหรือว่า ริมแนวแดนแนวป่าข้างบ้านข้างเรือนนะ เก็บไว้ก่อนครับ เนี่ยผม ไม่รู้จะทำยังไงไปดีเนี่ยตอมันโตแล้วนะ ถอนนะไม่ขึ้นแล้วนะ เพราะพวกนี้เป็นรากเดียวครับลงลึกเพราะรากมันนั่นแหละที่ว่าเป็น เข้าตำรับยาอุ้ย ยาอะไรครับอย่างที่บอกครับ ยา สมรรถภาพครับว้าว ต้านชายนะ นี่ครับหากเจอ เว้นไว้ก่อนนะครับ นะ ปลาไหลเผือก เฮ้ย นะครับ ถือว่าเป็น พืชตระกูลสมุนไพรไทยที่ มีความ ถือว่าสุดยอดในด้านของตำรับยา เกี่ยวกับ บำรุงร่างกาย แต่สุดยอดแห่งความขมอีกชนิดหนึ่งครับนะให้ดู นี่ แต่ก็อย่างว่านะ เมื่อมันมีคุณ แต่โทษมันก็มีนะ แต่ถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆบอกว่าสำนวน บอกโทษไม่หนัก เป็นเพียงละอุโทษว่างั้นโอ้ โทษมีอะไรบ้าง ถือว่าเป็นของดีครับนี่เดี๋ยวก่อนจะไปรู้โทษของเขานะเรามาดูสรรพคุณกันก่อนดีกว่าครับ
โอเค
นี่คือปลาไหลเผือกครับ ไม่ใช่จะหากันง่ายแล้วนะครับมันมีแหละครับมีในแหล่งอนุรักษ์ต่างๆหรือที่เขาปลูกขายกันเป็นสมุนไพรครับ สรรพคุณครับที่รู้ๆนะ ทำภาษา บ้านๆนะรู้แบบหาโบราณเลยทีเดียวนะครับก็คือรากของเขาครับ นะเขามีความแปลกตรงที่ว่า รากเขาจะเป็นรากเชิงเดี่ยวครับนี่ครับต้นนี้เหลือแต่ตอแล้วครับนะ ส่วนที่เป็นตอโตมากครับรากนี่ไม่ต้องห่วงครับนะ คือวิธีการครับ นำรากมานะงันเป็นชิ้นๆนะครับนะตากแดดแล้วงันเป็นชิ้นๆนะรากของเขาจะยื่นยาวลงไปครับใต้ดิน แล้วนำมาดองกับเหล้าสิครับโอ้ยเป็นไงครับเป็นยาบำรุงนี้ นะฮะโอ้ย
โอเคเย้
ถือว่า เป็นสุดยอดนะสุดยอด แล้วข้อนะยังมีอีกนะหลายคือตั้งง่าใช้ได้ทั้งหมดละครับนะ ตำรับยาต่างๆนะครับ แต่ถ้าอยากจะรู้ถึงเรื่องของตำรับยานะที่จะลึกไปกว่านี้ก็คงต้องนะพึ่ง คนที่รู้ด้านสมุนไพรน่าจะดีกว่าครับนะหากเจอเก็บไว้เลยครับนะสิ่งเหล่านี้ครับ นะสรรพคุณทางยาครับก็ใช้ได้ ทั้งง่ากันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูโทษนะที่ผมบอกว่าเป็น ละอุโทษแม่นะเชิงสำนวนก็คือ คนที่กำลังทานยานะ ของ จำพวกยาต้านเกล็ดเลือดหรือยาเบาหวานนะครับ ก็ต้องระวังนะเพราะฤทธิ์ของเขาเนี่ยจะนะเขาจะออกฤทธิ์ไปยับยั้งการดูดซึมยาพวกนี้แหละครับนะที่เป็นยาทาง โรงพยาบาลนะเขาจะกัดขวางไม่ให้การดูดซึมนะแล้วก็หากทานเข้าไปแล้วมีความรู้สึกวิงเวียนนะในคนทั่วไปรู้สึกวิงเวียนปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว นะมึนๆอะไรอย่างนี้ครับก็ต้องหยุดนะครับ แต่ถ้าไม่มีอาการใดๆและไม่มีลักษณะการทานยาอย่างไร ฉัดยาวไปเลยครับโอ้ยถือว่าสุดยอดมากครับนะฮะ
โอเค
เป็นไงครับ ถือว่าเป็น สุดยอดของสมุนไพรนะเจอไว้เจออยู่ในสวนในอะไรนะฮะเก็บไว้ได้ก่อนนะครับเนี่ยผมยังเสียดายอยู่ ไม่รู้ว่าผมจะนำมันมาได้ไหมนะแบบ คือตอมันใหญ่แล้วนะ จะถอนเนี่ยโอ้ไม่ขึ้นแน่ครับนะแต่ไม่แน่อาจจะต้องขุดหัวหมกเลยขุดหัวหมกมาเลย นะยังไงก็ต้องลองเสี่ยงดูครับเพราะว่าเดี๋ยว ที่นั่นอย่างที่บอกครับ คือไม่มีใครรู้จักเพราะถ้ารู้จักผมเชื่อ ว่าเขาจะไม่ฟันแน่ นะเขาคงไม่รู้จักแล้วก็ เดี๋ยวพอมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่เดี๋ยว ก็จะถูกกำจัดไปนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึง หมายมั่นปั้น มือไว้แล้วว่าผมจะต้องเอามันลงมาให้ได้นะลองดูก่อนนะครับ ผมเที่ยวเดินหาต้นเล็กๆไม่มีครับนะ ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจโอ้ยนะ ผลไม้ที่หวานแต่ว่ามีประโยชน์นะครับ หวานปลอดภัย แล้วก็ ขมอันเป็นตำนานนะ ต้นหว้ากับต้นปลาไหลเผือกนะครับ เอาละครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ